ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชีและก็ เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย วันนี้วันที่ 20 กันยายน 2567 วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ธรรมดาเนาะในโลกนี้เนาะ ย่อมมีการ ถกเถียง หลายๆประเด็นหลายๆเรื่อง เถียงกันมาเนี้ย ตั้งแต่ก่อนสมัยพุทธกาลตั้งแต่มีคนเกิดขึ้นนั่นแหละ เพราะมันเป็นเรื่องของความเห็น นะ มันเป็นเรื่องของเหตุผลของแต่ละคนนะ เพราะฉะนั้น ถ้า เราจะมาฟัง แล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ แม้แต่คนในครอบครัวเราก็ตาม นะ วันที่หลวงตาขออนุญาตออกบวช เขายังไม่เห็นด้วยสักคนเลยเห็นไหม แม้แต่แม่โยมแม่หลวงตาก็ไม่เห็นด้วย แต่ถ้าหลวงตา ไปทำตามความเห็นของโยมแม่ของคนอื่นหลวงตาก็จะไม่ได้บวชจริงไหม เพราะฉะนั้น ต่างมุมมองต่างความเห็นต่างทัศนะ เรารับฟังได้เนาะ อันไหนมันดีมันถูกต้องที่ว่ามันดีมันเป็นกุศลแล้ว มันไม่ได้เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นนะทำไปเถอะน่ะเรียกว่าเมตตาเรียกว่ามีศีลมีธรรมในธรรมในสิ่งที่ดีที่ถูกต้องเนาะ ถ้าทำแล้วนะ ทำให้ตัวเองเดือดร้อน ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนั่นเรียกว่าเป็นอกุศล ให้ละห่างให้เว้นห่างอย่าทำเนาะนั่นเห็นไหม เพราะฉะนั้น ผู้มีสติผู้มีปัญญาผู้มีศีลผู้มีธรรมนะย่อมมีแต่ เมตตานะจะไม่มองไปที่อื่นเนาะจะมองแต่ความที่มีเมตตามีน้ำจิตน้ำใจนะ มีแต่เป็นกัลยาณมิตรคอยเกื้อหนุนนะ ถ้าติถ้าตำหนิก็ติเพื่อให้เกิดปัญญาเพื่อสตินะ ไม่ใช่ทำลายเนาะนี่เขาเรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรเนาะ เพราะฉะนั้น โลกธรรมแปดเนาะติฉินนินดาสรรเสริญย่อมมีคู่กับโลกจึงเรียกว่าโลกนะ เพราะฉะนั้น นะ ความเห็น การกระทำนะ ระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนเนาะนี่เนาะเพราะฉะนั้น เหตุปัจจโยรู้จักสร้างเหตุที่ดีที่งามเนาะ และผลนั้นก็ไม่ต้องไปพูดถึงเนาะ เหตุดีย่อมผลก็ย่อมดีเนาะเหตุไม่ดีผลก็ไม่ดีนะ สิ่งต่างๆนานานะ มันก็มีของคู่โลกมานาน ไม่ว่าเห็นไหมพระพุทธเจ้าบอกว่ากรรมจำแนกสัตว์ นะ เกิดมานะ เห็นไหม ยากดีมีจนสูงต่ำดำขาวล้วนเกิดจากบุพกรรมที่เราสร้าง ระยะที่เราเชื่ออย่างนี้แล้วเราก็จะต้อง ไม่ได้ไปโทษใครโทษสิ่งที่เราทำเองเราก็จะแก้ไขตัวเองพัฒนาตัวเอง ไปในทางที่เป็นกุศลนะ เพราะฉะนั้น ในโลกนี้ไม่ได้มีแต่เราคนเดียวนะ เราก็อยู่กับร่วมกับคนหลายๆคนนะถึงเรียกว่าสังคมเนาะเพราะฉะนั้น ทำไปเถอะทำสิ่งที่มันเป็นกุศล พระพุทธเจ้าย่อมสรรเสริญนะย่อมเป็นมงคลนะ ทำความดีความดีนั้นแหละจะคุ้มครองเราเนาะ เรียกว่า คนที่มีคุณธรรมนะ ธรรมนั้นย่อมคุ้มครองผู้ที่ประพฤติธรรมเห็นไหม เรียกว่ากรรมนะ เพราะฉะนั้น สิ่งไหน มันถึงพร้อมด้วยความเป็นกุศลทำไปเถอะนะ นะ เป็นกุศลนะขอให้พวกเราต้องตั้งจิตตั้งใจนะ ต่อสู้นะ กับสิ่งที่ไม่ดีอยู่จิตอยู่ใจตัวเองรับพร <laughs> ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะมิจันตุสัพเบปุเรนตุสังกปาจันโดมรโสยถามณีโชติระโสยถา อภิวาทนาสีริสะนิจังมุทาปจายิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง หะลัง สาธุ